เด็กๆเลือกอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ใส่กล่องให้ถูกต้องนะคะ น้องเคนเลือกอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ใส่ โอ้เก่งมากเลือกอาหารมีประโยชน์หมดเลย ไม่มีประโยชน์ก็ใส่ได้นะคะ เลือกเอา
ประโยชน์แล้วใส่ก็ได้นะลูก
เลือกเลยลูกดูที่เด็กๆจะใส่ถูกไหมใครจะเลือกมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ก็ได้ ใส่กล่องให้ถูกดูซิเด็กๆจะใส่ถูกหรือเปล่านะคะ เลือกไปเลย คนต่อไป กล่องไหนมีประโยชน์กล่องไหนไม่มีประโยชน์เด็กๆใส่เข้าไปลูกดูซิถูกหรือเปล่า
ประโยชน์
เลือกใส่เลยลูกช่องให้ถูกต้องมีประโยชน์ใส่ไปค่ะ คนต่อไปลูกลุกเลย ดูค่ะ มีประโยชน์ไหม มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ใส่ให้ถูกนะลูกนะ ใส่กล่องให้ถูกเลย ครูพิงจะเลือกถูกป่ะดูซิครูพิงจะเลือกถูกไหม ครูพิงเลือกถูกไหม อันไหนมีประโยชน์อันไหนไม่มีประโยชน์อ้าวไปค่ะ คนต่อไปลูกคนต่อไป มา ตัวเลือกให้ถูกนะ อันไหนมีประโยชน์คะไม่มีประโยชน์เก่งมากเอาคนต่อไปลูก คนต่อไปมาค่ะ ดูซิอันไหนไหนตาหนึ่งเลือกถูกเปล่า ใส่ถูกไหมใส่กล่องถูกไหม ถูกต้องคนต่อไป ดูซิ อ้าว ภูมิเลือกอะไรดูซิหยิบให้ครูดูด้วยว่ามีประโยชน์ไหม อะไรคะ มีประโยชน์ไหม มีประโยชน์ใส่ช่องไหนลูกเก่งมากไปลูกพีชเลือกอันไหนคะ ให้คุณครูดูด้วยเลือกอันไหน อะไรคะ
แตงโมครับ
ใส่ไปเลยมีประโยชน์ไหม มีไหมครับมีไหน อะไรชี้มาให้คุณครูดูก่อน อันไหนอ้าวมีประโยชน์ไหมอ้าวมีเก่ง วายุเลือกอะไรลูก มีประโยชน์ใส่ปาก ใส่แล้ว